เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม นายก้อง SKR นะครับ ก็ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะ อะไรไม่รู้นะครับ ไม่อะไรไม่รู้นะครับ ก็ เอาเริ่มเลย อยู่กับผมนูบนะครับ ผมนูบผมกากนะครับผมไม่ได้กากหรอกหรือกูกากก็ยอมรับนะครับ โอเค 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 ไปเลย มีคนต่อให้โว้ยนะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอเค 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 ก็อยากร่วมเล่นกับผมนะครับ ก็ ทัก ID ไลน์มาครับ ID ไลน์ใต้ล่างคลิปนะครับ ผมแมปพี่อะไรเนี่ย โอเค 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 อยู่ มาเลย มา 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 มาเลยมา ตี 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 โอ้ กูกาก ตาย เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับ SkyWars EP 2 นะครับ ก็ลาไปก่อน นะครับ ใครชอบกดไลค์ ใครชอบมากๆกดซับนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ